ค่ะมาเริ่มต้นด้วยภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดตั้งศูนย์บริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติจังหวัดสงขลาที่จัดตั้งเป็นที่แรกในประเทศไทยภายใต้การทำงานตามหลักการพม.หนึ่งเดียวเพื่อเป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือดูแลและเยียวยากลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคใต้จังหวัดสงขลา ตำบลกำแพงเพชร อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดตั้งศูนย์บริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติ สบปภ.จังหวัดสงขลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงพม.โดยมีนางนิชาพัฒน์เพชรพันธ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาได้รายงานแผนผังและการบริหารจัดการศูนย์ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดสงขลาและหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการการทำงานในพื้นที่ปภ.ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นอปพร.อส.ร่วมรับฟังและให้การต้อนรับจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ตรวจเยี่ยมภายในศูนย์บริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติจังหวัดสงขลาแห่งนี้
นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่าตามที่กระทรวงพม.ได้ขับเคลื่อนนโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรอย่างต่อเนื่องมุ่งพัฒนาสังคมทุกช่วงวัยทั้งเด็กผู้สูงอายุผู้พิการคนทำงานและครอบครัวเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาของกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้โลกร้อนและเกิดภัยพิบัติต่างๆภายใต้การทำงานตามหลักการพม.หนึ่งเดียวด้วยการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานสังกัดกระทรวงพม.ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคดังนั้นเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการปรับตัวต่อผลกระทบจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นสำหรับกลุ่มคนเปราะบางกระทรวงพม.ครับจึงมีการกำหนดนโยบายการจัดการภัยพิบัติด้วยการจัดตั้งศูนย์บริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติหรือว่าสบปภ.ขึ้นเพื่อให้มีบทบาทสำคัญในการเป็นกลไกการขับเคลื่อนงานให้มีความช่วยเหลือดูแลและเยียวยากลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติเชิงรุกเป็นศูนย์กลางในการกำกับติดตามและประเมินผลการให้ความช่วยเหลือและเป็นศูนย์กลางในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ทางสังคมเชิงรุกตลอดจนการสร้างการรับรู้แก่ทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือครับ
นอกจากนี้มีการแต่งตั้งคณะทำงานสบปภ.เพื่อผลักดันการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ การตรวจเยี่ยมศูนย์บริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติจังหวัดสงขลาถือเป็นศูนย์ที่จัดตั้งเป็นที่แรกในประเทศไทยนั้นเพื่อตรวจเยี่ยมหน่วยงานทีมพม.หนึ่งเดียวจังหวัดสงขลาและเพื่อตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนของภาคใต้เป็นเหตุผลที่เลือกจัดตั้งศูนย์ที่แรกในภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาเพื่อเตรียมซักซ้อมขั้นตอนการดำเนินงานอยู่เสมอจะทำให้เมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติขึ้นมาทุกคนสามารถรับมือได้และทำงานได้แบบโปรแกรมอัตโนมัติรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองในการป้องกันแก้ปัญหาดูแลเยียวยากลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจากการที่ได้ตรวจเยี่ยมศูนย์ภาพรวมสามารถทำได้ดีมากและจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพื้นที่อื่นๆที่จะดำเนินการจัดตั้งศูนย์สบปภ.ต่อไป
ที่อำเภอรัตภูมินะครับที่จังหวัดสงขลาแห่งแรกครับเป็นการเปิดศูนย์นะครับบริหารการดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางนะครับจากภัยพิบัติทั้งหลายจากการประสานงานจะเห็นว่าเราได้เชิญทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยามฉุกเฉินเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณสุขนะครับทางเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนักจิตวิทยานะครับรวมถึงล่ามภาษามือและเป้าหมายของกระทรวงพม.คือจะมีศูนย์เช่นนี้ในทุกๆจังหวัดของประเทศไทยเพราะว่าการดูแลคนกลุ่มเหล่านี้จะต้องใช้ความเชี่ยวชาญต้องใช้องค์ความรู้เป็นพิเศษดังนั้นการเตรียมตัวการฝึกซ้อมเช่นนี้เป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่าเมื่อเราฝึกซ้อมกันเรื่อยๆมีความเคยชินกับสิ่งที่เกิดขึ้นยามที่เกิดภัยพิบัติมันจะทำให้เราได้เข้าใจนะครับดังนั้นศักยภาพทดสอบจริงๆต้องถึงเวลานั้นแต่ว่าเท่าที่ได้เห็นในขณะนี้ถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่งครับศูนย์สบปภ.จะเป็นส่วนหนึ่งครับในการที่จะอยู่เคียงข้างกับพี่น้องกลุ่มเปราะบางทั้งการให้ความรู้และช่วยเหลือสนับสนุนในยามฉุกเฉินครับ
ด้านนางนิชาพัฒน์เพชรพันธ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลากล่าวว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นจำเป็นต้องมีการอพยพผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อไปพักพิงในพื้นที่ปลอดภัยกระทรวงพม.จึงได้มีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงในพื้นที่ได้จัดตั้งศูนย์บริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติโดยภายในศูนย์สบปภ.จังหวัดสงขลาแห่งนี้มีการดำเนินการทั้งหมด 8 จุดครับประกอบด้วยจุดลงทะเบียนสอบประวัติคัดกรองสุขภาพสำหรับผู้ประสบภัยอาคารเรือนนอน 1สำหรับคนพิการผู้สูงอายุติดเตียงหญิงหญิงตั้งครรภ์และสตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวอาคารเรือนนอน 2สำหรับเพศทางเลือกอาคารเรือนนอน 3สำหรับครอบครัวทั่วไปที่มีเด็กเล็กคนพิการผู้สูงอายุและผู้ชายอาคารโรงครัวอาคารจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับเด็กและครอบครัวแผนกอาชีวบำบัดกิจกรรมการฝึกอาชีพอาหารจุดอำนวยการเพื่อใช้ประชุมบริหารสถานการณ์นอกจากนี้ครับยังมีจุดจอดเฮลิคอปเตอร์อาคารละหมาดจุดคัดแยกขยะโซนสัตว์เลี้ยงทางออกฉุกเฉินและจุดรวมพลทั้งนี้ก็จะมีทีมสหวิชาชีพนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาล่ามภาษามือทีมพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและทางอำเภอจังหวัดได้ร่วมบูรณาการการทำงานภายใต้ศูนย์สบปภ.
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เป็นกลุ่มเปราะบางอย่างเป็นระบบมีมาตรฐาน ผู้พักพิงได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงเป็นธรรม และในช่วงหน้าฝนนะครับพม.สงขลาได้มีการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติที่มีกลุ่มเปราะบางอาศัยอยู่ โดยร่วมกับอำเภอท้องถิ่นจังหวัดในการเตรียมการป้องกัน และเตรียมอพยพกลุ่มเปราะบาง ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ได้อย่างทันท่วงทีครับ
จะมีทีมคณะทำงานที่เป็นนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาแล้วก็มีพยาบาลเพื่อเป็นดูแลในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ด้วยค่ะแต่ถ้าเคสที่ จะต้องมีความจำเป็นต้องส่งเข้าโรงพยาบาลก็จะต้องส่งเข้าโรงพยาบาลค่ะ ตอนนี้มีแล้วค่ะมีผู้สูงอายุ5รายคนพิการ8รายค่ะแล้วก็มีแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่5รายค่ะท่านค่ะโอเคค่ะมีความสุขค่ะที่เรามีนักจะจัดกิจกรรมให้ค่ะโดยมีน้องสภาเด็กมีอพมค่ะที่เข้ามาร่วมในเรื่องของการจัดกิจกรรมสันทนาการให้ค่ะแล้วก็ถ้าผู้เข้าพักมีประเด็นมีปัญหาอะไรก็สามารถที่ติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะก็สามารถติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะ ในสงขลามีอยู่5พื้นที่5อำเภอนะคะประมาณ11พื้นที่ค่ะก็มีอำเภอระโนดมี สทิงพระมีสะบ้าย้อยรัตภูมิแล้วก็อำเภอเมืองค่ะมีประมาณ11อำเภอซึ่งเราก็ได้ทำงานร่วมกับจังหวัดอำเภอแล้วก็ท้องถิ่นค่ะในการเตรียมการป้องกันค่ะว่าถ้าเกิดภัยมาเราจะต้องอพยพยังไงหรือว่าจะอยู่กับภัยยังไงก็จะมีการประชุมพูดคุยกับคณะทำงานทั้งในระดับจังหวัดอำเภอแล้วก็ท้องถิ่นค่ะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมที่จะดูแลกลุ่มเปราะบางตรงนี้ค่ะ